นะไม่เกี่ยวกับพรรคนะครับผม ครับตอนนี้อาจารย์ปิยบุตรก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะมาบรรยายในหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองประชาธิปไตยนะครับผมเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองมารับฟังกันนะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาในวันหยุดวันนี้นะครับเดินทางมาที่พรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่เช้านะครับเพื่อมาร่วมฟังในการบรรยายของผมในหัวข้อเรื่องแผ่นดินของเราในมุมมองประชาธิปไตย บทบาทของประชาชนในการสร้างชาติ ชื่อหัวข้อแบบนี้การบรรยายหัวข้อแบบนี้กล่าวตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมครับนี่คือการบรรยายที่เป็นปฏิกิริยาตอบโต้กับการบรรยายของผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารบกบรรยายไม่มีการเอ่ยชื่อนักการเมืองคนไหนแบบเฉพาะเจาะจง ไม่มีการเอ่ยชื่อพรรคการเมืองไหนแบบเฉพาะเจาะจง แต่เมื่อฟังทั้งหมดแล้วทุกท่านก็คงทราบดีว่าหมายถึงพรรคอนาคตใหม่หมายถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อาจจะหมายถึงผมด้วยหมายถึงใครอีกหลายๆคนในพรรคอนาคตใหม่ การบรรยายของผมในวันนี้ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมรับฟังทุกท่านว่าเราไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนไม่จำเป็นต้องกระมิดกระเมี้ยนไม่จำเป็นต้องใช้วาทะประดิษฐ์คำเหน็บแนมไปเหน็บแนมมาไม่ต้องกระแทกกระทันเสียงครับไม่ต้องกระแทกกระทันเสียงราวกับจัดสบถคำออกมาไม่มีความจำเป็นไม่ต้องใช้ภาพเงาดำทะมึน นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งฉายาสมมุติให้กับคนนู้นคนนี้ แต่ผมจะกล่าวตรงๆเลยว่าเนื้อหาที่ผมบรรยายทั้งหมดคือผมต้องการแก้ไขความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนของผู้บัญชาการทหารบก ผมต้องการนำเสนอถึงปัญหาในวิธีคิดของผู้บัญชาการทหารบกผมต้องการนำเสนอปัญหา มุมมองเรื่องความมั่นคงในวิธีคิดของผู้บัญชาการทหารบกและกองทัพไทยว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้แทนที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติมันกลับมานำนำมาซึ่งความแตกแยกร้าวฉานกับคนในชาติมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ ผมบรรยายเน้นหนักในที่เนื้อหานะครับไม่มีการเล่นโวหาร ไม่มีการประดิษฐ์ถ้อยคำมาเพื่อกระแนะกระแหนซึ่งกันและกัน หากผู้บัญชาการทหารบกท่านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ฟังแล้วไม่รื่นหูไม่สบายใจก็ต้องขออภัย แต่ขอให้ท่านเข้าใจกันว่าอย่างน้อยนี่คือมิติใหม่ในการเริ่มต้นสร้างบทสนทนากับผู้บัญชาการทหารบกอย่างตรงไปตรงมาในที่สาธารณะ หัวข้อแรกที่ผมจะบรรยายนะครับ ในเมื่อชื่อหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองประชาธิปไตยบทบาทของประชาชนในการสร้างชาติผมก็จำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากการพูดถึงคำว่าแผ่นดินของเราคำว่าชาติคำว่าความมั่นคงคำว่าประชาชน แผ่นดินของเรานะครับหรือถ้าจะเรียกกันในภาษาอังกฤษ our country our land นะครับในบางที่เขาก็พยายามผูกพันกันในลักษณะครอบครัวมากขึ้นก็เปลี่ยนจากคำว่าแผ่นดินของเรานั้นให้เป็นมาตุภูมิ motherland ปิตุภูมิ fatherland เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความโยงใยร้อยรัดกันในฉันครอบครัวของคนในชาติ และคำที่ร่วมสมัยที่ใช้ติดต่อต่อเนื่องกันมากที่สุดคือคำว่าชาติหรือ nation นะครับคำว่าชาติหรือ nation เนี่ยนะครับ nation เนี่ย รากศัพท์มันมาจากภาษาลาตินแปลว่าเกิดนะครับเกิดในที่ที่นั้นนะครับดังนั้นเวลาแปลเป็นภาษาไทยจึงใช้คำว่าชาติซึ่งล้อมาจากคำว่าชาตะซึ่งแปลว่าเกิดนั่นเองนะครับนี่คือที่มาของคำมัน คำว่าชาติเนี่ยนะครับแผ่นดินก็ของเราก็ดีมาตุภูมิก็ดีปิตุภูมิก็ดีชาติก็ดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือ